วันนี้ผมมีเรื่องจากคุณโต เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนที่คุณโตกับแฟนเนี่ยได้ไปเช่าอาคารพาณิชย์หลังหนึ่งเพื่อเปิดร้านขายรองเท้ามือสอง แล้วพวกเขาก็ได้พบเจอกับเรื่องราวน่ากลัวนี้มา สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเคนจะเล่า วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่าหลอนๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคย แล้วเรื่องทั้งหมดก็มีอยู่ว่า ตอนแรกเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งแถวจังหวัดระยอง พอทำงานผ่านไปได้ปีกว่า เขาก็เก็บเงินเก็บทองได้เยอะแล้วครับ คุณโตก็เลยคิดว่าจะเอาเงินเก็บนี้เนี่ยไปเปิดร้านขายรองเท้ามือสองของตัวเอง จากนั้นเขาก็ได้ไปหาที่ที่จะทำ วันนั้นเนี่ยก็ขับรถหาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงเวลาห้าโมงเย็น คุณโตก็ได้ไปเจอกับอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งครับ ที่นี่เนี่ยจะมีอยู่ห้าคูหา จะมีแค่หลังที่หนึ่งกับหลังที่สองที่มีคนอยู่ครับ ส่วนหลังที่สามหลังที่สี่หลังที่ห้าเนี่ยไม่มีใครอยู่เลย ด้านหน้าก็จะมีป้ายเขียนติดบอกว่าให้เช่าอยู่ ลักษณะของอาคารตึกพาณิชย์แห่งนี้เนี่ยก็ไม่เก่าไม่ใหม่มากครับ คือมันเหมือนกับว่าเจ้าของเขาเนี่ยเพิ่งทาสีใหม่ แต่ถึงแม้ว่าจะทาสีเนี่ยเราก็พอดูออกครับว่ามันสร้างมานานแล้ว ที่นี่เนี่ยจะมีอยู่สองชั้น คุณโตก็คิดว่าข้างล่างเนี่ยจะเปิดเป็นร้านขายรองเท้ามือสอง ส่วนข้างบนเนี่ยเขาก็จะนอน คุณโตก็ได้โทรศัพท์ไปตามเบอร์ที่อยู่ในป้ายที่บอกให้เช่าครับ พอคุยกันเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้รู้ราคาค่าเช่าที่มันถูกมาก คืออาคารพาณิชย์ตรงนี้เนี่ยมันก็เหมาะกับการทำธุรกิจครับ รอบๆแถวนั้นมันก็จะมีบ้านเรือนคนมีหอพักด้วย ตลาดแล้วก็ร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็อยู่ไม่ไกล คุณโตเนี่ยก็ได้เช่าคูหาหลังที่สี่ครับ พอถึงวันที่เขาเข้ามาอยู่ เขากับแฟนเนี่ยก็ช่วยกันทำความสะอาด ข้างในคูหาที่เขาอยู่นั้นเนี่ยมันก็โล่งๆครับ คือก็จะมีฝุ่นบ้างหยากไย่บ้าง เขากับแฟนเนี่ยก็ช่วยกันทำความสะอาดไป และพอตอนบ่ายเนี่ยก็ช่วยกันขนข้าวของเข้าไปข้างใน ด้านบนเนี่ยจะมีอยู่หนึ่งห้อง คือพอเดินขึ้นไปเนี่ยก็จะเจอห้องเลย ส่วนห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ข้างล่างด้านหลัง พอจัดของอะไรเสร็จแล้วเนี่ยวันนั้นก็ได้ผ่านไป พอวันต่อมา คุณโตกับแฟนเนี่ยก็จัดรองเท้าเพื่อที่จะเปิดร้านขายครับ วันนั้นเนี่ยก็ช่วยกันทำทั้งวันเลย พอทำเสร็จแล้วเนี่ยคุณโตกับแฟนก็ดีใจมาก มันก็คือความฝันที่พวกเขาเนี่ยอยากจะทำธุรกิจนี้มานานแล้ว พอเช้าวันต่อมา คุณโตเนี่ยเขาก็เป็นคนเชื้อสายจีนครับ เขาก็ได้ทำพิธีไหว้บรรพบุรุษเพื่อที่จะเปิดร้าน พอถึงเวลาแปดโมงเช้าเนี่ยเขาก็ได้เปิดครับ วันนั้นเนี่ยลูกค้าก็เข้าร้านไม่เยอะเลย เขาเนี่ยขายรองเท้าได้แค่สามคู่ ตอนเย็นเนี่ยก็ได้กินข้าวกับแฟน ทั้งสองก็คิดแล้วครับว่าทำไมลูกค้าน้อยจัง ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยจะอยู่ได้หรือเปล่าเนี่ย แฟนเนี่ยก็ให้กำลังใจครับ เธอก็บอกว่าลองทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง หลังจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ พวกเขาเนี่ยก็ยังขายรองเท้าไม่ดีเลยครับ คือก็จะขายได้แค่วันละ สามสี่ คู่แค่นั้น คุณโตเนี่ยก็เริ่มคิดหนักแล้ว ถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยจะเอายังไงดี แฟนก็ได้ชวนไปทำบุญครับ พวกเขาก็ได้ไปโมกันกะว่าจะให้ธุรกิจเนี่ยมันดีขึ้น แล้วพอกลับมาเนี่ยพวกเขาก็รู้สึกดีมากๆครับ พอเช้าวันต่อมา ปรากฏว่าคุณโตกับแฟนเนี่ยตื่นสายมากๆ คือตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ เจ็ดโมงห้าสิบ แล้ว พวกเขาเนี่ยมีเคล็ดเวลาที่จะต้องเปิดร้านในตอน เจ็ดโมงเช้าทุกวันครับ แล้วในทุกวันเนี่ยก็ต้องตื่นก่อน เจ็ดโมงเช้า แล้วพวกเขาก็ต้องเตรียมเครื่องเซ่นที่จะไหว้บรรพบุรุษก่อนที่จะเปิดร้านด้วย แต่วันนี้เนี่ยพอมันตื่นสายแล้ว คุณโตกับแฟนก็ไม่มีเวลาที่จะทำพิธีครับ คุณโตก็เลยตัดสินใจว่าจะเปิดร้านเลย พอถึงเวลาแปดโมงตรงเนี่ยก็ได้เปิดร้าน ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยลูกค้าเข้าร้านเยอะมาก ขายรองเท้าเนี่ยดีจริงๆครับ คือวันนั้นเนี่ยขายได้หกสิบกว่าคู่เลย คุณโตกับแฟนเนี่ยก็งงกันเลยล่ะครับว่ามันทำไมขายดีจัง แฟนก็บอกว่า มันอาจจะเป็นเพราะพวกเราไปทำบุญก็ได้ เห็นไหมล่ะพอเวลาได้ไปทำบุญแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ธุรกิจดีขึ้น คุณโตก็คิดว่ามันก็น่าจะใช่จริงๆแล้วล่ะ หรือไม่ลูกค้าที่เคยมาร้านเราเนี่ยเขาก็อาจจะพูดต่อๆกันไป แล้วมันก็เลยทำให้คนที่พอรู้จักเนี่ยก็เลยได้มา วันนั้นเนี่ยก็ได้ผ่านไปครับ พอวันต่อมาเนี่ยคุณโตกับแฟนก็ตื่นแต่เช้า พวกเขาก็ได้เตรียมอาหารแล้วก็ทำพิธีไหว้บรรพบุรุษครับ จากนั้นก็ได้เปิดร้าน แต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยลูกค้าไม่ค่อยเข้าร้านเลย ขายทั้งวันเนี่ยได้แค่สามคู่ครับ พอตอนเย็นเนี่ยทั้งสองก็คุยกัน หรือวันที่พวกเราขายดีเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเราไม่ได้ไหว้บรรพบุรุษหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพวกเราก็ไม่ต้องไหว้ดู ลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไง แล้วพอวันต่อมาเนี่ยก็ไม่ได้ไหว้ครับ แล้ววันนี้เนี่ยลูกค้าก็เยอะมาก คือขายรองเท้าได้เจ็ดสิบกว่าคู่เยอะกว่าวันที่ขายดีวันแรกอีก คุณโตกับแฟนก็ได้คุยกัน หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางที่นี่เนี่ยจะไม่ชอบที่เราไหว้ แฟนเนี่ยก็เห็นด้วยครับ ทั้งสองก็เลยคิดว่าจากวันพรุ่งนี้ไปเนี่ยพวกเขาจะไม่ทำพิธีไหว้บรรพบุรุษอีกแล้ว จะทำพิธีไหว้จริงๆก็แค่วันสำคัญครับ แล้วหลังจากวันนั้นมา คุณโตกับแฟนเนี่ยก็ไม่ได้ทำพิธีไหว้บรรพบุรุษในตอนเช้าเลย แล้วพวกเขาเนี่ยก็ขายดีมากๆครับ จากนั้นเนี่ยก็ได้มีอยู่วันหนึ่ง คุณโตเนี่ยตื่นขึ้นมาในตอนเที่ยงคืน เขาเดินลงมาเข้าห้องน้ำที่ข้างล่าง ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เปิดไฟ ในตอนที่ทำธุระอยู่ในห้องน้ำเนี่ยก็ได้ยินเสียงมันมีคนเดินอยู่ข้างล่างครับ เขาก็คิดว่าแฟนเนี่ยเดินลงมาหรือเปล่า พอทำธุระเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เดินกลับขึ้นไปที่ห้อง เขาก็ถามแฟนครับ เมื่อกี้เนี่ยเธอเดินลงไปข้างล่างทำอะไรหรอ แฟนก็บอกว่า เขาไม่ได้ลงไปนะเธอหูฝาดหรือเปล่า คุณโตก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็คิดว่าน่าจะหูฝาดจริงๆมั้ง หลังจากวันนั้นมา ในทุกคืนเวลาประมาณตีหนึ่ง คุณโตเนี่ยก็มักจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ แล้วเขาก็จะได้ยินเสียงมันมีคนเดินอยู่แถวหน้าห้อง แล้วก็ได้ยินเสียงมันมีคนลากอะไรสักอย่างครับ แต่พอเขาออกไปดูแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นอะไรเลย คุณโตเนี่ยก็คิดว่าตัวเองน่าจะหูฝาดไปเองแหละ วันต่อมา เขาก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาในตอนเที่ยงคืนอีกแล้วครับ แล้วก็ได้ยินเสียงมันมีคนลากอะไรสักอย่างอยู่ข้างล่าง แล้วมันก็เป็นเสียงมันก็มีคนเดินอีกแล้ว คุณโตก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะลองไปแอบดูวันนี้แหละ ตกลงเสียงนี้เนี่ยมันคืออะไรกัน เขาก็เลยค่อยๆลุกขึ้นจากเตียง จากนั้นก็ค่อยๆเดินย่องๆไปที่ประตูครับ พอเปิดประตูออกไปแล้วเนี่ยก็ยังได้ยินเสียงมันมีคนเดินแล้วก็ลากอะไรสักอย่างอยู่ข้างล่างอยู่ ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้เปิดไฟในบ้านเลยครับ คือกะว่าจะแอบดูให้ได้ว่ามันคืออะไรกัน เขาเนี่ยก็ค่อยๆเดินลงบันไดไปครับ แล้วเขาก็ได้มองไปที่ข้างล่าง ปรากฏว่าเขาเห็นเป็นลักษณะของเงาคนสีดำ เป็นลักษณะเงาของผู้หญิงครับ คือร่างของเธอเนี่ยคลานไปกับพื้นครับ มือสองข้างค้ำกับพื้นแล้วก็คลานลากขาตัวเองไป วินาทีนั้นเนี่ยพี่โตอึ้งเลย แล้วสิ่งนั้นเนี่ยก็หยุดครับ มันเหมือนกับเขารู้ว่าคุณโตเนี่ยกำลังมองอยู่ แล้วร่างนั้นเนี่ยก็คลานไปทางห้องน้ำอย่างรวดเร็วจนลับสายตาไป วินาทีนั้นเนี่ยคุณโตนิ่งไปเลยครับ พอตั้งสติได้เนี่ยเขาก็รีบกลับไปที่ห้องทันทีเลย เช้าวันต่อมา คุณโตก็ยังไม่เล่าสิ่งที่เห็นเมื่อคืนเนี่ยให้กับแฟนฟังครับ คือก็กลัวว่าแฟนเนี่ยจะกลัว แต่แฟนของคุณโตเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับตัวเองครับ คืนนั้นเนี่ยเธอรู้สึกตัวขึ้นมาในตอนตีสอง เธอได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนเนี่ยขว้างอะไรสักอย่างมาโดนที่หน้าต่าง เธอก็แง้มผ้าม่านนิดหนึ่งมองออกไปดู แล้วก็เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ ผู้หญิงคนนั้นยืนมองเธออยู่แบบนิ่งๆ จากนั้นเนี่ยเขาก็ชี้นิ้วมาครับ แล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็วิ่งตรงเข้ามาทางคูหาของเธอเลย แฟนคนโตเนี่ยตกใจมากกับสิ่งที่เธอเห็น เธอก็ปลุกคนโตครับแล้วก็ลงกันไปดูข้างล่าง ข้างล่างเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลย คุณโตก็เลยเปิดหน้าร้านแล้วก็ออกไปดู ข้างนอกเนี่ยก็มีแต่ความมืดแล้วก็เงียบครับ ตอนนั้นคนโตก็คิดว่าแฟนเนี่ยน่าจะเจอแล้ว แต่เขาก็บอกแฟนว่าคงไม่มีอะไรหรอก อาจจะเป็นคนเร่ร่อนที่อยู่แถวนี้ก็ได้มั้ง แล้วเขาก็ชวนแฟนเนี่ยกลับไปนอนครับ ในตอนที่เดินขึ้นบันได อยู่ดีๆแฟนก็เลื่อนแล้วก็ตกบันไดครับ คุณโตตกใจมากเนี่ยก็รีบไปช่วยแฟนทันที คือวินาทีนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมาก แฟนก็บอกว่าเจ็บแขน คุณโตมองดูเนี่ยก็เห็นว่าที่แขนของแฟนเนี่ยมันมีรอยเขียวช้ำเลยครับ เหมือนว่าตอนที่ตกบันไดเนี่ยตัวของเธอจะทับแขนตัวเองครับ คุณโตเนี่ยก็เลยพาแฟนไปที่โรงพยาบาลเลย แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้แฟนแขนหัก แฟนเนี่ยก็ต้องเข้าเฝือกเลย พอวันต่อมา คุณโตก็ให้แฟนนอนพักอยู่ในห้องครับ เขาเนี่ยก็มานั่งเฝ้าร้าน แล้วในช่วงบ่ายสี่โมง ตอนนั้นคุณโตก็กำลังจะปิดร้านแล้ว มีลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นสามคนเนี่ยมาดูรองเท้า แล้วตอนที่วัยรุ่นมาจ่ายเงิน น้องวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งก็พูดว่า พี่ครับใครอยู่ในห้องน้ำพี่หรอ เมื่อกี้ผมเห็นว่าเธอยื่นหัวออกมามองผมด้วยแล้วเธอก็ยิ้มน่ากลัวจัง ทำไมแฟนพี่ทำแบบนั้นล่ะครับ คุณโตได้ฟังแล้วเนี่ยก็อึ้งไปเลยครับเขารู้สึกขนลุกขึ้นมาทันทีเลย แล้วเขาก็รีบเดินไปดูในห้องน้ำแต่ในนั้นเนี่ยก็มีแต่ความว่างเปล่า ในใจของเขาคิดทันทีเลยครับว่าลูกค้าเนี่ยน่าจะเจอผีแล้ว และนี่ก็น่าจะเป็นผีผู้หญิงคนเดียวกันกับที่เขากับแฟนเจอนี่แหละ เขาก็เลยเดินมาบอกลูกค้า อ๋อแฟนพี่นั่นแหละน้อง เธอเข้าห้องน้ำกะว่าจะขอทิชชู่แหละไม่มีอะไร เธอเป็นคนที่ยิ้มง่ายเป็นเรื่องปกตินะ แต่น้องลูกค้าคนนั้นเนี่ยก็ยังทำหน้านิ่งๆครับเหมือนว่าเขาเนี่ยกลัวอยู่ คุณโตก็ได้แต่ชวนลูกค้าเนี่ยพูดสนุกเฮฮากันไปครับเพื่อที่จะเปลี่ยนเรื่อง เขาก็ไม่อยากให้ลูกค้าเนี่ยกลัว แต่ในใจเขาก็คิดแล้วครับว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะหนักแล้ว คือเหมือนว่าผีผู้หญิงคนนี้เนี่ยได้มาปรากฏตัวให้กับคนเห็นในตอนเช้าแล้วครับ ซึ่งนี่เนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดา นี่เขาออกมาให้คนเห็นกลางวันแสกๆเลย แล้วหลังจากวันนั้นมาเนี่ยก็มีเรื่องราวน่ากลัวให้กับคุณโตฟังทุกวันเลยครับ คือลูกค้าที่ร้านเนี่ยก็มักจะเจอเรื่องราวแปลกๆกันคนละเหตุการณ์ไป บางคนก็บอกว่าในตอนที่เลือกดูรองเท้าอยู่ แล้วเขาก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนดูรองเท้า แต่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยยืนตัวนิ่งๆ แล้วเธอก็กรอกตามองไปมองมา จากนั้นเธอก็ยื่นมือไปจับรองเท้าเลยครับ ซึ่งมือของเธอเนี่ยยาวมาก ลูกค้าเนี่ยตกใจจนผงะล้มเลย แล้วร่างของเธอเนี่ยก็หายไปต่อหน้าต่อตา เหตุการณ์ที่เจอเนี่ยก็คือกลางวันเลยครับ แล้วลูกค้าก็มาเล่าให้กับคุณโตฟัง แล้วก็มีลูกค้าอีกคนหนึ่งครับ วันนั้นเนี่ยเขาก็มาดูรองเท้าในตอนเที่ยง ตรงที่เขายืนดูเนี่ยมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับทางเดินขึ้นชั้นสอง เขาได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนเดินอยู่ข้างบนชั้นสองครับ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงมีคนเดินลงมาจากบันได พอมองขึ้นไปดูเนี่ยก็เห็นเป็นขาของคนที่กำลังเดินลงมา รู้เลยว่าขานั้นเนี่ยก็คือผู้หญิงแน่นอน แล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็หยุดเดินครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาก็เห็นแค่ครึ่งตัวของเธอ แล้วอยู่ดีๆหัวของเธอก็พับหย่อนลงมาอยู่ตรงขอบบันได แล้วเธอก็อ้าปากกว้างๆใส่เขาครับ เท่านั้นแหละเขาวิ่งออกไปจากร้านทันทีเลย คุณโตเห็นเนี่ยก็ตกใจมากก็วิ่งตาม คุณโตก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมวิ่งออกมาแบบนี้ล่ะ ตอนนั้นคุณโตก็คิดว่าลูกค้าเนี่ยจะขโมยรองเท้าหรือเปล่า แต่พอถามแล้วเนี่ยก็ได้รู้เรื่องราวนี้นี่แหละครับ วินาทีนั้นเนี่ยลูกค้าคนนี้หน้าตาซีดเลย เขาเนี่ยมันกลัวมากๆ แล้วเขาก็บอกเลยครับว่าที่ร้านของคุณโตนี่มีผีแน่นอน เขาเห็นน่ากลัวจริงๆ หลังจากวันนั้นมาเนี่ยลูกค้าคนนี้ก็ไม่กล้ามาที่ร้านอีกเลยครับ ลูกค้าอีกคนหนึ่งเนี่ยก็เคยไปขอเข้าห้องน้ำที่หลังร้าน ในขณะที่เข้าห้องน้ำอยู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงมันมีคนมาเคาะประตู เขาก็ตะโกนออกไปว่ามีคนเข้าอยู่ จากนั้นประตูเนี่ยมันก็เปิดเองทั้งๆที่เขาล็อกไว้ และมันก็มีมือของคนที่สอดเข้ามาครับ แต่ที่แปลกก็คือมือนั้นเนี่ยมันยาวมากๆ แล้วมือนั้นเนี่ยก็วุบหายออกไป แล้วลูกค้าคนนี้ก็ได้มาเล่าเหตุการณ์ที่เจอเนี่ยให้กับคุณโตฟังครับ แล้วเขาก็ออกจากร้านไปเลย บางคนก็จะเจอเป็นผู้หญิงนั่งดูรองเท้า บางคนก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยวิ่งขึ้นไปที่ชั้นสองก็มีแบบเร็วมาก พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยคุณโตก็ต้องมาคุยกับแฟนแบบจริงจังแล้วครับ เพราะว่าผีที่อยู่ในร้านของพวกเขาเนี่ยมันเริ่มที่จะเฮี้ยนมากๆแล้ว แฟนก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราจะปิดร้านแล้วก็ไปตระเวนทำบุญหลายๆวัดกัน คุณโตก็ตกลงครับ แล้วเขาก็คิดด้วยว่าเดี๋ยวจะลองไปถามกับคนที่บ้านอยู่แถวนี้ด้วยว่าที่นี่เนี่ยเคยเกิดเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า มีใครรู้เรื่องผีตนนี้ไหม ในคืนนั้นเนี่ยคุณโตก็ได้หลับไป แล้วเขาก็ฝันครับ เขาฝันว่าตัวเองเนี่ยยืนอยู่ที่หน้าอาคารพาณิชย์นี้ แล้วเขาก็มองมาที่คูหาที่ตัวเองอยู่ แล้วก็เห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นร้านเสริมสวย คุณโตก็เลยเดินเข้ามาดูครับ ข้างในเนี่ยก็จะได้เห็นกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังทำผมให้กับลูกค้าอยู่ แล้วอีกคนเนี่ยก็กำลังทำเล็บให้กับลูกค้า ในขณะที่พวกเขากำลังบริการลูกค้าอยู่นั้นเนี่ยพวกเขาก็เหมือนทะเลาะกันครับ เหมือนพวกเขากำลังพูดประชดกันเกี่ยวกับผู้ชาย ฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนว่าพวกเขากำลังชอบผู้ชายคนเดียวกันครับ จากนั้นบรรยากาศในร้านเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปกลายเป็นตอนกลางคืน สองคนนี้เนี่ยก็มายืนพูดกันแบบดุเดือดเลย พวกเขาก็คุยกันประมาณว่าไปแย่งแฟนกันครับ แล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้ทะเลาะกัน ทั้งสองตบตีกันจิกหัวกันเลยครับ พวกเขาเนี่ยดึงผมกันแล้วก็ทะเลาะกันจนลงไปกองกับพื้นครับ แล้วผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยก็หยิบของแหลมมาแล้วก็แทงผู้หญิงอีกคน แล้วเธอเนี่ยก็แทงย้ำๆเลยครับ ผู้หญิงคนที่ถูกแทงเนี่ยก็ร้องด้วยความเจ็บปวดจากนั้นไม่นานเธอก็ได้สิ้นใจไป แล้วสภาพที่เห็นก็คือเธอตายแบบตาค้างเลยครับ ของเหลวสีแดงเนี่ยเต็มพื้นไปหมด แล้วผู้หญิงคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็วิ่งออกจากร้านไปเลย ในความฝันของคนโตที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขากลัวมากๆครับ แล้วเขาก็เห็นประตูห้องน้ำด้านหลังบ้านเนี่ยมันเปิด แล้วร่างของผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งออกมาหน้าตาของเธอเนี่ยน่ากลัวมากแล้วเธอก็พุ่งมาหาคุณโต แล้วเธอก็พูดด้วยว่า เห็นแล้วใช่ไหมเฮ้อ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 แล้วเขาก็สะดุ้งตื่นแล้วก็ร้องเอะอะโวยวายทันทีเลยครับ คุณโตเนี่ยเหงื่อโชกไปทั้งตัวเลย วินาทีนั้นเนี่ยเขากลัวมากๆแฟนเนี่ยก็ลุกขึ้นมาถามว่า พี่เป็นอะไรอ่ะ เขาก็หันหน้าไปมองแฟน ปรากฏว่าเป็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นครับ เธอก็ถามว่า พี่เป็นอะไรหรอฝันเห็นหนูหรอ แล้วคุณโตเนี่ยก็ภาพตัดไปเลยครับ มารู้สึกตัวตื่นอีกทีหนึ่งเนี่ยก็ตอนเช้า แล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็อยู่ที่โรงพยาบาล เขาก็ถามแฟนว่าเกิดอะไรขึ้น แฟนก็บอกว่าเธอเนี่ยเห็นคนโตสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วพอคนโตหันหน้ามามองเธอเนี่ยเขาก็สลบไปเลย แฟนพยายามปลุกยังไงเนี่ยคนโตก็ไม่ตื่น แล้วเธอก็พาคนโตเนี่ยมาส่งที่โรงพยาบาลนี่แหละครับ หมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก แล้วหมอก็บอกด้วยว่าถ้าเกิดฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ยก็กลับบ้านได้ ว่าแต่พี่เป็นอะไรหรอเมื่อคืน คุณโตก็เลยเล่าเรื่องที่เจอให้กับแฟนฟัง จากนั้นคุณโตกับแฟนเนี่ยก็ได้กลับไปที่ร้าน แล้วคุณโตก็ได้เดินไปที่คูหาที่หนึ่งครับ ที่นี่เนี่ยเขาจะเปิดเป็นร้านขายของชำ ส่วนคูหาที่สองเนี่ยจะเป็นร้านขายอาหารตามสั่งครับ คุณโตเนี่ยก็ได้ซื้อน้ำที่ร้านนี้ แล้วในตอนที่จ่ายเงินเนี่ยเขาก็เลยถือโอกาสถามเจ้าของร้าน พี่ครับผมอยู่ที่คูหาที่สี่นะ ผมถามตรงๆเลยนะครับว่าที่นั่นเนี่ยมันเคยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือเปล่า พี่เขาก็มองคุณโตด้วยสีหน้าที่ตกใจครับ เขาก็หัวเราะแล้วก็บอกว่า เออไม่มีอะไรหรอกน้อง มันก็เป็นคูหาที่ว่างอยู่เฉยๆนั่นแหละไม่มีอะไร พี่เขาก็พูดแค่นี้ครับ แต่ในเซนส์ของคุณโตเนี่ยเขาก็รู้เลยครับว่าพี่คนนี้เนี่ยน่าจะรู้อะไรแน่ๆ วันนั้นเนี่ยคุณโตกับแฟนก็ไม่ได้เปิดร้านครับ แล้วในตอนเที่ยงเนี่ยคุณโตกับแฟนก็ไปกินข้าวอยู่แถวนั้น ซึ่งร้านกับข้าวเนี่ยก็จะอยู่ห่างจากร้านของเขาประมาณห้าร้อยเมตร พอกินข้าวเสร็จเนี่ยคุณโตก็ไปถามเจ้าของร้านครับ เออป้าครับ อาคารพาณิชย์ที่มันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเคยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือเปล่า ป้าแกก็เล่าให้ฟังว่า ที่นั่นเนี่ยมันเคยเกิดเหตุการณ์ฆ่ากันตายนะ เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีคูหาหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นนั่นแหละที่มีคนฆ่ากันตาย คือมันเป็นผู้หญิงสองคนที่เป็นเพื่อนกัน เหมือนได้ยินข่าวว่าพวกเขาเนี่ยไปชอบผู้ชายคนเดียวกันก็เลยฆ่ากันตายนั่นแหละ แล้วหลังจากที่มีคนตายมา เหมือนว่าคูหาที่สามคูหาที่สี่แล้วก็คูหาที่ห้า สามคูหานี้เนี่ยไม่มีใครอยู่ได้นานถึงเดือนเลย ทุกคนที่เข้าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็มักจะถูกผีหลอกกันหมด จะมีอยู่ได้เนี่ยก็คือคูหาที่หนึ่งกับคูหาที่สองนั่นแหละ มันก็เลยทำให้อาคารพาณิชย์ตรงนั้นเนี่ยราคาค่าเช่าถูก เจ้าของเขาเนี่ยก็เคยพาพระมาทำบุญ เคยจ้างหมอผีหมอสงอะไรมาทำพิธีแล้ว แต่วิญญาณที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ยังเฮี้ยนอยู่ คุณโตได้ฟังเนี่ยก็ขนลุกเลยครับ เพราะว่าสิ่งที่ป้าเจ้าของร้านข้าวแกเล่ามาเนี่ยมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่เขาเจอครับ หลังจากที่คุณโตกับแฟนได้รู้เรื่องราวนี้แล้ว พวกเขาเนี่ยก็ได้ออกมาจากคูหาที่สี่เลยครับ ทั้งสองก็ได้ไปเปิดกิจการอยู่ที่อื่น แล้วทั้งคู่เนี่ยก็ยังขายรองเท้ามือสองกันมาจนถึงทุกวันนี้ ทุกวันนี้เนี่ยอาคารพาณิชย์หลังนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วคุณโตก็เห็นด้วยว่าที่คูหาที่ห้านี่มีคนเข้าไปอยู่แล้ว แล้วตรงนั้นเนี่ยก็เปิดเป็นร้านซ่อมรถ คุณโตก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าของร้านตรงนั้นเนี่ยเขาจะเคยเจออะไรน่ากลัวหรือเปล่า และนี่เนี่ยก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ